ครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคน สำหรับมื้อนี้บ่ต้องอิหยังมากมายดอกพี่น้องนะครับ กะฮ้อนคักฮ้อนแน่ครับผมนะฮะ ผมสิพาพี่น้องนะครับ มาเฮ็ดเสลอปี้ง่ายๆครับผมนะครับ กินแบบให้มันชุ่มฉ่ำนะครับ แก้ฮ้อน บู๊ย พออยู่นี่มันอยู่ห่างไกลนะครับ อยู่ห่างไกลอันหม่องที่มันขายเสลอปี้ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องมาเฮ็ดเองครับผม มา เฮามาเฮ็ดกินกันเลยครับผม อันดับแรกต้องมีน้ำแข็งนะฮะ ใส่ลงไป น้ำแข็งเราใส่ลงไปแล้วนะ บัดนี้เราก็สิมาเติมน้ำนะครับ เป็นน้ำเปล่า น้ำใส น้ำหยังก็แล้วแต่นะฮะ เติมเข้าไป เติมเข้าไปครับผม เราเติมเข้าไปสักเล็กน้อยนะฮะ เติมเข้าไปสักเล็กน้อย มา บัดนี้นะฮะ เฮาสิมาเฮ็ดให้ความเย็นมันติดลบครับผมนะฮะ การที่เสลอปี้มันสิเป็นเสลอปี้ได้นะครับ ความเย็นมันต้องติดลบเท่านั้นนะครับ สิ่งที่สิมาเฮ็ดให้มันติดลบนั่นก็คือเกลือครับผม ใส่ลงไป เกลือใส่ลงไปครับผม เอาใส่ไปหมดแล้วล่ะ เอา เฮ็ดกินง่ายๆนะฮะ บอกเลยว่าเมนูประหยัดเมนูนี้ครับผมนะฮะ เป็นเมนูประหยัดอีกเมนูหนึ่งนะ น้ำแข็งบ่พอ ต้องใส่อีก น้ำแข็งบ่พอ ใส่อีก ใส่ลงไป เฮ็ดกินง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อ มา บัดนี้เฮาก็เอากะละมังสแตนเลสครับผม เอาใส่ลงไป เอา นี่ครับผม นะฮะ บัดนี้นะฮะ เฮาสิเอาสิ่งที่เฮาเฮ็ดมื้อนี้ เฮ็ดเป็นรสโค้ก โอ้ บ่แม่นรสโค้ก รสเป๊ปซี่ เอาใส่ลงไปเลยครับผม ใส่ลงไปเลย เฮ็ดง่ายๆนะ เฮ็ดกินง่ายๆ เอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวมันสิบ่แข็ง <laughs> เดี๋ยวมันสิบ่แข็งครับผม เดี๋ยวมันสิบ่แข็ง โอ้ย นี่ก็ถืกเกลือช่วยเนาะ เอาล้างก่อน ล้างจากบาดก่อน เอา เฮาสิเอาให้ก้นนะฮะ มันจุ่ม แล้วก็โคเลโคเลไปเรื่อยๆครับผมนะฮะ โคเลโคเลไปเรื่อยๆเด้อ เพราะว่าเฮาสิเฮ็ด เฮาสิเร่งปฏิกิริยามันนะครับ ให้มันแข็งเร็วครับผม คนไปเรื่อยๆนะฮะ คนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็สิเริ่มแข็งเองนะฮะ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนมันแข็งครับผม เริ่มที่จะเป็นแล้วครับผม เราต้องกวนไปเรื่อยๆนะ นี่พี่น้องเบิ่งครับผม เสลอปี้เฮ็ดกินง่ายๆนะฮะ บ่ต้องไปพึ่งร้านสะดวกซื้อครับผม อยู่กลางทุ่งไฮ่ทุ่งนา อยู่ป่าก็กินได้ครับผม <laughs> นี่ คนไปเรื่อยๆนะฮะ คนไปเรื่อยๆครับผม อย่าหยุด <laughs> อย่าหยุดครับผม เดี๋ยวมันจะเป็นให้เฮาเอง ค่อยๆคนไปนะพี่น้องนะ เห็นปะ เริ่มที่จะเป็นวุ้นแล้วครับผม โอ้โหพี่น้องนะฮะเรียบร้อยครับผมเรียบร้อยครับเสลอปี้นะฮะสูตรง่ายๆของพี่จ่านะฮะ อยู่กลางทงไฮ่ทงนาก็กินได้ครับผมนะฮะบ่ต้องไปพึ่งร้านสะดวกซื้อมา พี่น้องมึงครับผม แก้ฮ้อนแก้ฮ้อน <laughs> เดี๋ยวเอาแบบนี้ด้วยล่ะ นี่ครับผม นะพี่น้องเมืองนะฮะเฮ็ดกินง่ายๆเด้อพี่น้องนี่ นะฮะ บ่ต้องไปพึ่งร้านสะดวกซื้อ บ่ต้องบอกว่าเย็นขนาดใดนะ หน้าฮ้อนแบบนี้นะฮะก็ลองเฮ็ดกินเมืองพี่น้องได้ครับง่ายๆเด้อมีแค่บ่กี่อย่างนะครับแค่น้ำแข็งกับเกลือแค่นั้นนะฮะเครื่องเฮ็ดมีแค่นั้นครับผมลงทุนแค่นั้นแหละ ถ้าไปซื้ออยู่ ร้านสะดวกซื้อก็อันนี้ก็บ่ต่ำกว่าแก้วละ25 บาทเด้พี่น้อง แต่ว่าในขณะ25 บาทเท่ากับได้น้ำโค้กขวดนึงก่อน นะได้เป๊ปซี่ขวดนึงครับผม เอาใส่ลงไปอีก ใส่ลงไปไว้ <coughs> เพื่อเรากินอันอยุถ้วยนี้เบิดมันก็สิเกิดการสันดาบอีกรอบนึงครับผม เอา เดี๋ยวให้มันแข็งเอง <laughs> ลองเฮ็ดให้ลูกให้หลานกินพี่น้องนะครับรับรองติดใจแน่นอนฮ้อนนี่เมษายนบ่ต้องอหย่างมากมายแล้วครับผม